อ่ะสารภาพเอาไว้ก่อนว่าเนี่ยเป็นคลิปดองนะ คือว่าหลายๆคนอ่ะเขาคงจะทำคลิป unbox กันไปนานแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรมาช้าดีกว่าไม่มา นี่เป็นพัสดุที่ส่งตรงมาจาก Korea นะคะมัมหมีตัวปลอมอย่างฉันก็คือตื่นเต้นมาก
เมื่อประมาณ 3-4 อาทิตย์ที่แล้วนะ
คือน้องอะมานอนเงียบๆอยู่หน้าบ้าน
อีดอกเงียบจริง ต้องใช้จิตวิญญาณในการรับทราบว่าน้องมาถึงแล้ว
นั่นก็คือ standee รถแห่ Racing จาก BOOMTOON นะคะ แน่นอนว่าดิฉันที่ปวารณาตัวเป็นมัมหมาของอีแทจูจะพลาดชุดใหญ่ของมันได้ยังไง ก็จะเป็น combo set standee จากเรื่องทะเลรัตติกาลนะคะ เหมือนอันเนี้ยจะพิเศษกว่ารอบก่อนหน้าเพราะว่ามีเข็มกลัดมาในเซตด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะจะไม่มี
แน่นอนว่าราคาก็เกินโลกล่านภาลัยมาก
สิ่งที่จะได้ในเซตนี้ก็จะมีประมาณ 3-4 อย่าง ก็จะมีแฟ้มขนาดประมาณ A6 มั้งนะ แล้วก็จะมีโปสการ์ดลายเดียวกันที่มีหน้าหลังมาด้วย แล้วก็จะเป็น standee น้องอึยฮยอนนะคะ ตอนเห็นของคนอื่นแล้วมันก็อิจฉา ตอนที่มีเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ยังอิจฉาอยู่ดี อีแทจูทำไมเมียเองมันน่ารักงี้วะฐาน standee เหมือนจะใส่ได้2ทางนะคะ ทั้งแนวขวางแล้วก็แนวยาว ต่อมาก็จะเป็นอียอแทจูลูกแม่นะคะ โอ๊ย คือกูจะแซวมึงว่าเมียไม่รักไม่ได้แล้วสินะ หมั่นไส้ว่ะ คนมีความรักมันก็จะดูบ้าน้อยลงนิดนึง
ฮะ ไม่จริงอะ
แล้วสุดท้ายก็จะเป็น standee น้องเอยเล็กนะคะ โอ๊ยลูกแม่ ช่วยพี่ชายปะหมวกได้น่าเอ็นดูมากเลยลูก ของน้องเอยก็จะมีการ์ด character แถมมาด้วยนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็คือเข็มกลัดที่มีเฉพาะรอบนี้เท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมราคาก็จึ้งอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกแม่ทำได้
ต้องเปิดเพลงเนี่ยแล้วแม่